อะไรเตียงตีเหรอ
จะจับผู้ชายด้วย
เอาอะไรเอาไอ้ไปดิ เริ่มเลยเดี๋ยวพี่ช่วยขยี้ให้
เริ่มแล้วนะอาจารย์ วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างครับผม
สวัสดีครับ ก็ สนุกมากๆครับ แล้วก็งานยิ่งใหญ่มากๆเลยวันนี้
นึกว่าจะเข้าประเด็นเลย
เกริ่นก่อนไหมเรามาร่วมงานเปิดโซนใหม่ที่พารากอนนะครับผมก็ ที่ SiamParagon
อ่า
ใช่ก็เป็นโซน Lux Zone นะครับ
เข้าไปดูแล้วมันแบบว่าอลังการแค่ไหนความว้าว
โอ้นี่เลย
ครับ
เมื่อกี้เขาเพิ่งมาบอกกับผมเองบอกว่าโอ้ใหญ่โตโออาสุด
สุดยอดครับ
อ่า
luxury สุด
แสดงว่าเงินในบัญชีนี่คือตัดแล้ว
มา
ๆโอ้สั่นเลยครับ
นั่นรักชูเลยนะ
หวั่นไหวทันที
เออ
เพราะเขาก็ซิบบอกว่าเดี๋ยวมีส่วนลดให้ด้วยนะเอ้าผมก็หวั่นไหวทันทีเลย
จริงๆเราสองคนเป็นสายช็อปมากแค่ไหน
ก็ ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็หนักๆก็มีบ้างครับก็ให้รางวัลชีวิตบ้างเป็นหนี้บ้างเราจะได้มีแรงทำงาน
ๆเออ
ให้รางวัลตัวเองบ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
ให้รางวัลตัวเองบ่อยไหม
ก็บ่อยครับผมเมื่อวานก็ออนไลน์ก็20กว่าชิ้นไม่รู้ซื้ออะไรนักหนา
ให้รางวัลชีวิตบ่อยทุกวันเลย
ใช่ครับถ้าชิ้นเล็กๆก็บ่อยอยู่
เออ
แต่ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็ถี่เหมือนกันก็
นานๆทีนานๆที
ถี่
ที่อยู่ดีเหรอ
<laughs> ก็ถี่อยู่ดีครับผม ใช่ครับแต่ว่าชิ้นใหญ่อาจจะแบบ ครึ่งปีชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่อาจจะไม่ได้บ่อยมากอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วบูปะ
ใช่ไหมฮะก็ เหมือนฟอนเลยชิ้นใหญ่ๆก็นานๆทีครับแบบว่าก็เป็นโอกาสพิเศษแบบวันเกิดตัวเองปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ชิ้นเล็กก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะให้ฝากสาย luxury
อ่า
ๆ ครับผมยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาโซนเปิดใหม่ที่ SiamParagon ด้วยนะครับที่ LUXE Hall ครับก็มีหลากหลายแบรนด์มากๆนะครับก็อะไรที่คุณตามหานะครับมาตามหาที่นี่ได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับ
ครับ
พูดถึงแฮชแท็กที่ครบรอบใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
One Year A Boss and a Babe ใช่ไหมครับอ๋อ
ว่ามันเร็วมั้ย
ใช่นี่นั่งคุยกับฟอสเหมือนกันว่าตกใจมากเลยว่า เฮ้ยมันปีหนึ่งแล้วเหรอแบบไวมากทุกอย่างผ่านไปไวมากก็อยากขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ยังคอยนึกถึงพวกเรานะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปติดตามย้อนหลังดูได้นะครับผมก็ Boss and a Babe นะครับขอบคุณมากนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ความทรงจำของเราคืออะไร
โอ้ความทรงจำเหรอโอ้จริงๆมันมีเรื่องราวดีๆเยอะครับใช่เราใช้เวลาถ่ายกันนานแล้วก็แบบว่าเราอยู่กับตรงนั้นประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับตั้งแต่
อืม
trailer ตัวแรกเนาะใช่จนซีรีส์จบอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันก็มีความสุขครับนึกถึงก็มีความสุข
พี่บอสล่ะ
ผมก็หลากหลายครับก็ได้เล่นบทที่สนุกแล้วก็คิดถึงกับกันกับเชเสมอเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ทำให้เนี่ยเราแบบมีที่รู้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็มีคนรักมากมายมากขึ้นเยอะแยะมากมายก็คิดถึงเสมอครับก็ยังนึกถึงบางวันยังนึกถึงก็อยากกลับไปเล่นเป็นกันอีกเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าสามารถได้มีโอกาสอะไรเงี้ยแบบแวบๆแค่แบบอาจจะเป็นแบบขำๆ2 นาทีอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงคิดถึง
ก็คืออยากจะ continue ต่อจากครั้งที่แล้วที่มี continue ไปแล้วอยาก continue อีก
เป็น continue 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 อะไรเงี้ย
ต้องไปบอกพี่นิวแล้วล่ะ
เผื่อทำกันขำ
จริงๆมันยังมีความบอสกับเชอยู่ในตัวเรามานะวันเนี้ย
ๆครับ
ฮะ
มันยังมีติดว่าความเป็นบอสกับเชในตัว character
อืมเอาจริงผมว่าถ้าติดไหมผมว่ามันสลัดออกไปหมดแล้วครับเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ไปเล่น OnlyFans อย่างเงี้ยอะไรที่เราเคยทำมันก็ผ่านไปแล้วเนี่ยครับใช่ก็พยายามไม่ได้พยายามครับมันคือมันพอบทใหม่มันมาเราก็ต้องแบบเล่นบทใหม่ให้มันฆ่าบทเก่าให้ได้
OnlyFans มันก้าวกระโดดความเป็นบอสกับเชเลยนะ
ใช่ครับ ด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องด้วยมันทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยใช่
แล้วบุ๊กล่ะ
ของบุ๊กก็
ความเป็นเช
ส่งเชกับดาวนิยายไปแล้วครับใช่ก็
เดาไม่ได้
จริงๆถามว่ายังติดเชอยู่ไหมก็ยังมีอยู่บ้างครับด้วยความแบบเรารู้สึกว่าตอนที่เราเป็นเชเรามีความสุขอะไรเงี้ยก็ดึงเชมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยความคิดนู่นนี่นั่น แต่ว่า character ตัวละครก็คงส่งเชเขากลับโลกนิยายไปแล้วล่ะครับ
แต่ความเป็นบอสกับเชทำให้เราเดินสายมอบความสุขเกือบเอเชียเกือบหมดแล้วนะแล้วก็ไป ยุโรปแล้วด้วยใช่ไหม มันเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ที่มันผ่านมา
ใช่ครับ โอ้โฮจริงก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีความสุขมากๆครับเพราะว่าพอเวลาเราได้ไปเจอแฟนคลับแต่ละที่เราก็ได้ experience มากมายครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเลยก็เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ไปที่ยุโรปด้วยกันครั้งแรกก็ไปอิตาลีด้วยกันครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้ก็พวกเราก็คุยกันว่าเราจะไปนู่นเราจะเป็นยังไงบ้างวะ
มันแตกต่างจากเอเชียยังไงบ้าง
เออใช่ครับเพราะเอาจริงนะตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้อะเราไม่เคยไปที่นั่นเราก็ไม่รู้ว่าแฟนๆจะแบบให้การต้อนรับยังไงบ้างคือเราก็แบบเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปไกลขนาดนั้น
ไม่งั้นพี่ถามเลยว่าเราเช็คยังไงบ้างว่าที่เขาชื่นชอบที่ยุโรปที่เขา เขา crazy เรายังไง
คือสำหรับผมก็คือผมก็เห็นนะครับว่าตอนที่ซีรีส์ Only Friends อะ on air อยู่เนี่ยไอ Only Friends ของเราเนี่ยไปขึ้นแฮชแท็กอันดับ2ของที่นู่นเลยเราก็แบบตกใจกันมากๆคือจริงๆมันไม่ใช่แค่อิตาลีครับแต่ว่ามันก็มีหลากหลายประเทศในโซนแบบอเมริกาใต้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็งงเหมือนกันเออ
เหมือนเป็น world tour เลยนะ
อ๋อใช่ใช่ก็พวกเราก็แบบดีใจมากก็เกินความคาดหมายไปเยอะมากๆเลยครับใช่เอาจริงแค่แบบขึ้น Trend ที่ไทยแบบอันดับ1บ่อยๆอะจริงๆเราก็เกินฝันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
เกินฝันแล้วจริงใช่
ใน part ของโชว์มันต้องเตรียมยังไงให้มันเป็นฝั่งของเอเชียไหมหรือว่า คิดคร่าวๆคุยกัน
เอาจริงผมว่ามันเราก็มีคุยกันบ้างครับว่าเราจะแบบว่า เราจะโชว์อะไรดีแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยเวลาที่เราไปแบบ fan meet อย่างเงี้ยเราก็จะมี
เต็มที่ทุกรอบแหละ
เราก็เต็มที่แล้วก็เราจะมีความ special ของแต่ละที่ต่างๆต่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อาใช่ๆๆ
ตาม culture ของเขาเนาะ
ณวันนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันใช้คำว่าเกินฝันหรือว่ามันมากกว่าฝัน
โอ้จริงๆแค่แบบเอาจุดเริ่มต้นเลยเอาจริงมันเกินฝันไปไกลมากครับเอาจริงตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราต้องคงมาตรฐานไว้แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองใช่แต่คือจริงๆมันผ่านจุดที่แบบผมเคยคิดไว้ไปไกลมากๆแล้วเอาจริงก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะได้มางานอย่างเงี้ยครับงาน Luxury หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับ
แต่ว่าภาพนี้มันไม่เคยมี
ไม่เคยครับเอาจริงตอนเด็กแค่แบบได้เล่นเป็นตัวประกอบหรือว่าแบบได้เป็นพระเอกโฆษณาแบบบ่อยๆก็คิดแค่นั้นจริงๆครับตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเราจะมาถึงแบบจุดนี้เหมือนกันใช่ซึ่งก็อยากไปต่อครับอยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ
ไม่เคยครับ
คุณรู้สึกไงบ้าง
ก็อย่างที่ฟอสบอกเหมือนกันครับก็เกินฝันจริงๆครับเกินฝันกว่าที่เราเคยคุยกันไว้ครับก็ ผมจริงๆก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งอะครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบได้ ไปอยู่ในจุดที่แบบแฟนคลับเยอะแบบว่ามีคนคอยรักเรามีคนคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ไป world tour ด้วยเรียกว่าไม่ใช่ world tour เรียกว่า fan meet ก็พอ
เขาไปไทย เออ
fan meet fan meet ใช่ก็ ใช่แล้วตั้ง ตอนไปต่างประเทศครั้งแรกครับ fan meet ที่ต่างประเทศครั้งแรกก็แบบตกใจมากแบบอุ้ยเรามีแฟนคลับที่ต่างประเทศด้วยนะ จริงๆมันเกินฝันจริงๆแหละครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับที่ให้การตอบรับพวกเรานะครับทุกซีรีส์ทุกเรื่องแล้วก็ขอบคุณที่แบบยังคอยอยู่กับพวกเราเสมอมา
อย่างนี้พี่บุ๊กต้องไปแก้บนไหมเราชอบมูเตลู
ครับ อ๋อแก้ไปเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว
มีอะไรบ้างที่เราไป คืนเขาบ้างที่ขอเขามา
อะไรนะฮะ
เราไปแก้ยังไงบ้างที่เราไปขอเขามาบ้าง
อ๋อบนไข่ไว้ฮะ
หลวงพ่อโสธรอ่ะ
แต่บอกไม่ได้ว่าบนอะไรไง
พูดไปแล้วเหรอ อ๋อไม่ได้บอกว่าขออะไรไป
บอกไม่ได้ว่า
เออ
ใช่แต่ว่าบนไข่
แต่ได้ครบแล้ว
อ่ะก็ยังมีอยู่บ้างครับยังมีอยู่บ้างครับใช่เราเป็นสายมูเราบนให้สบายใจเฉย
มีไปต่อเนื่องมะ
เอาบนทุกที่แหละฮะ <laughs> จำ
แล้วจำได้ไหมจดไว้ไหม ต้องจดนะอันนี้ซีเรียสต้องจด
อ่ะจริงๆด้วยความที่เราเป็นคู่กันเราได้เชิญชวนเพื่อนเราไปช่วยกันไหม
เชิญเอ้ย
ไปมะไปมะ
ชวนเคยชวนฟอสไปเคยชวนฟอสไปหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน
ชวนชวน
อ่ะ
แต่ฟอสไม่อยากไปฟอสบอกว่ามันไกล
อืม
นี่แค่8 นิ้วเองนะ
เออ แต่นานแล้วชวนไม่นานแล้วเดี๋ยวชวนใหม่แต่ว่าด้วยตารางงานด้วยครับใช่ช่วงนี้มันไม่มีแบบหยุด2 วันหรือแบบได้ไปแล้วก็มาพักวันนึงอะไรเงี้ยเลยไม่ได้ชวนมาสัก
เขาก็ไปของเขาอะไรนะผมเห็นอยู่อะไร
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้ไปมาสักพักแล้วเหมือนกันใช่
อ่ะพี่ฟอสเป็นไงรูปที่แชร์เมื่อวานซืน
ครับ
ที่มีเรามีครับภูวินแล้วมีอะไรอีก
อ๋อ reunion เหรอเห็นอยู่เห็นอยู่
reunion นั่งที่เดิมแต่เพียงแค่หันหน้ามา
ใช่ แก๊งโอมากาเสะ
เป็นยังไงบ้างกับ เอียงมุมหน้านั้นที่หันกันมาสามคน
คือตอนนั้นเราก็แบบคือจริงนั้นเมื่อวานนัดกระทันหันกันมากอยู่ดีๆแบบเอ้ยทุกคนก็แบบเฮ้ยกินข้าวกันไหมกินข้าวไหมว่าไปกินอะไรดีไปกินโอมากาเสะละกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนแบบได้ reunion อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูรูปตอนนั้นอ่ะจริงๆตอนไอ้ที่เราไปกินกันก็คือเหมือนแบบตอนนั้นเป็นคลาสเรียน acting ซึ่งแบบเข้ามาแกรมมี่กันใหม่ๆใช่ก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันพวกผมก็ดูมาไกลอยู่นะ
3 ปีได้ปะ 3 ปี
ตอนนั้นยังดู เหมือนลุงๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือทรงผมฟิลเตอร์มันทำให้คนกลายเป็นคนได้มากขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คุณหล่อขึ้น
อ่
อ่า
เอ
า
ใช่ใช่
อ
ชัวร์ใช่
อันนี้คือฉีดยาหรือว่า
คุณหล่อ
ฉีดยาครับฉีดยา
ไม่ฉีดยาครับผมชมครับเขาหล่อขึ้นจริงๆฮะ
เออ อีกนิดนึงก็คือรอยแบบติดเพดานแล้ว
เอาถามเรื่องเมื่อวานซ้อมบาสกัน
อ๋อ
วัน
ซ้อมบาส
อ๋อผมใช่
ก่อน
ซ้อมบาส
ไหมฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เกินคาดครับ เสมอ จริงๆอ่ะทีมสีดำอ่ะมันต้องชนะครับ
คาดไว้ว่าชนะแน่นอนขาดลอย
ชนะแน่นอนใช่แต่เกินคาดเสมอเฉยเลย
spoil เก่งกันทั้ง GMMTV เลยเนอะ
ขิงหน่อยปะขิงขิงหน่อยขิงหน่อยเลย
อ่ะผมไม่ใช่สายขิงผมสายเรียบร้อย
แต่เกินคาดนะแต่เกินคาดนะ
แต่เกินคาดนิดนึง
พี่ว่าชนะขาดลอย
ใช
แต่ไม่ใช่สายขิง
่ ไม่ใส่ไข่ขิงอ่ะเราไม่ขิงเขา
อ๋อ อ๋อแต่เราพูดจริง
แต่แค่เกินคาดเฉยๆว่าเฮ้ยเสมอได้ไงเราต้องชนะสิ
นี่ไม่ขิงนะแต่คิดว่าแบบชนะแบบเกินคาด
อ่า ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วที่เสมอเนี่ยไม่ได้ขิงนะครับ
เครื่องติดแล้ววะเครื่องติดแล้วเนี่ยเครื่องติดแล้ว
จริงๆที่จริงๆที่เสมอเนี่ยไม่ใช่อะไรพวกผมยังไม่ได้แบบโชว์ skill กันแบบจริงๆจัง
อันนี้ขิงอันนี้ขิง
เดี๋ยว ไปเจอกันวันที่23ธันวานี้อีกทีหนึ่ง
แล้วทีมนั้นเขาเอาจริงไหม
ฮะ
ทีมนั้นเขาเอาจริงไหม
ทีมมาเขาเอาจริงเลยโอ้เขาเล่นจริงจังเลย
อ๋อเราเล่นแบบ 10% อ๋อเราจริงจัง
ทีมเรายัง
10%
ออมแรงไว้อยู่
อ่า
แต่ถ้าซ้อมบ่อยๆนี่คือเดี๋ยวบุ๊กจะเป็นสายเท่หรือเปล่า
ครับ
เออจะเป็นสายเท่ไปแล้วหรือเปล่า
อยากเป็นเหมือนกันฮะ <laughs> ถ้าได้เป็นก็ดีเหมือนกันครับ
พี่ถามเรื่องสุดท้ายเรื่องผัง GMMTV หมายถึงว่าเขาบอกว่าแฟนๆบอกว่าอ่ะแล้วซีรีส์คู่เราอ่ะจะมีไหมเราช่วยบอกให้สบายใจว่าปีหน้าเราจะมีไหมหลังมีนา
อ๋อผัง
อ๋อก็อยากให้รอติดตามละกันอะไรเงี้ยครับใช่ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่
อ่า
อ่า
ว่ารับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนเปิดไปแบบว้าว
ถ้าพอพูดไม่ได้พี่ว่าบุ๊กมั่นใจต้องพูดได้
บุ๊กโดนรูดซิปไปแล้วฮะ
เออ
ใช่ครับก็ม
แสดงว่า part two ต้องมีคู่เรา
ีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าตอนนี้ที่ official ไปแล้วก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นOnly Friends ทัวร์นะครับแล้วก็จะเป็น fan meet อิตาลีแล้วก็หลากหลาย
LL
LOL แล้วก็School Ranger ที่เราได้เป็นพิธีกรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยเลยครับใช่
แสดงว่ามันต้องมากกว่า OnlyFans
โอ้
อู้
มากกว่า Only Friends แล้วยังไงดีครับเนี่ยคิดไม่ออกนะอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าเอาจริงเราเล่นอะไรก็ได้แหละที่แบบใจเราอยากเล่นแค่นี้แต่ก็ขอให้แบบคือแต่คือทุกงานที่ออกไปเราตั้งใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางทีถ้าสมมติว่าเล่นดราม่ามากๆอย่างเงี้ยบางทีตอนนั้นเราเล่นเราก็ down เหมือนกันนะมันเป็นนักแสดงนะเราก็แบบอยากเล่นอะไรที่แบบ fresh
เออใช่ อยากไป comedy บ้าง
กลับมา comedy บ้างก็ดีได้แต่ก็ฝันไว้เลย
แล้วก็ให้น้องฝากอันนี้อีกหน่อยว่าบัตรยังพอมีนะสตาร์ลิมปิก
ได้ครับก็ โอเคงานสตาร์ลิมปิกนะครับผมบัตรยังมีนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็เข้ามาจับจองกันได้นะครับผมงานวันที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับบุ๊ค
ครับผมงานก็วันที่ 23 ธันวานะครับผมสามารถไปซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับยังมีว่างอยู่นะครับผมก็เชิญชวนทุกคนครับเป็นการแข่งขันที่อาจจะ ไม่ถูกใจใครหลายๆคนเพราะว่าสีดำน่าจะชนะนะครับ
ไม่ขิงนะอันนี้ไม่ขิงอันนี้ไม่ขิงแค่เชิญชวน
อ๋อ อ๋อไม่เก่ง อ๋อโอเคโอเค
เชิญชวนนะไม่ได้ขิงเลย
ครับผมเชิญชวนทุกคนนะครับมาดู
ไม่ได้ขิงเลย
ทีมสีขาวแพ้นะฮะ
ก็ไม่ได้ขิงแค่เชิญชวน
อ๋อโอเคเอามาเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูสตาร์ลิมปิกนะครับสีดำน่าจะชนะนะครับ
เออ
รู้ไหมครับ
ไม่ได้ขิงเลยไม่มีใครขิง
แค่นี้แค่นี้
รู้ไหมทำไมสีดำชนะ
ครับ
เพราะมีโค้ชที่แข็งแกร่ง
ไม่จอร์ดจอร์ดจอร์ด
ผมเป็นโค้ชทุกกีฬา
ใครแต่งตั้งให้คุณเป็นโค้ช
ผมแต่งตั้งตัวผมเอง ผม
ถ้าหลังพี่สายแพ้ขึ้นมานี่ไปหมดไม่ออกงาน
ศักดินาตัวเองเลย
ไม่เขาบีบมาให้ขิงบ่อยๆ
เลยนะ อ๋อ
ผมศักดินาตัวเองเลยผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่ผมว่าผมฟิตกว่านักกีฬา
เออ
วิ่งแข่งกับผมเปล่านักกีฬาเอาเปล่า
อยู่สีอะไรอยู่สีอะไร
สีดำครับ
อ๋อโอเคผมก็ไม่รู้
เราอ่ะพี่ถามใจเรากลัวใครในสีขาว
กลัวฟอสอ๋อ อ๋อสีขาว
เราอยู่สีดำเรากลัวใครฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ๋อสีขาว
ใครดูพี่ลุกไหมพี่ลุกเป็นไง
มีใครดูเลิกล่างมีใครรู้สึกว่ามันต้องชนะเรา
มาร์กไงมาร์กเล่นบาสเก่งอยู่นะ
เออกลัวใครดีนะบาสใช่ไหมครับกลัวพี่ลุกแล้วกันตัวใหญ่
แค่ตัวใหญ่อย่างเดียว
แล้วเราคิดว่าเราสบายไหมชุดเราใส่ชุดเนี่ย
ฮะ ใช่สายชูใช่ แล้ว10 ลูกไม่เข้าเลยมาไปก่อน
จริงป่ะ
เราขิงแทนเพื่อน
ก็เล่นตั้งแต่11 โมงพอหลังจากนั้นไม่เข้าก็คือไม่เห็นเลยเห็นตอนโชว์คอนเสิร์ตตอน6 โมงเย็นเนี่ย
นี่เขาแบบฟิตมากนะแบบชุดนี่ปกติบุ๊กก็โอ้ไม่เอาวันนี้เล่นฟิตเนสไม่ไปแต่พอเล่นบาสซ้อมเสร็จเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูทำงานเสร็จเดี๋ยวกูไปซ้อมบาสต่อ
เออ เออ
เอานะเอา
วันนี้ผมก็ไปเล่นต่อวันนี้
หน่อย
ลากีฬาขึ้นมาทันทีป่ะ
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับเราเล่นกันเพื่อมิตรภาพนะครับแต่ชัยชนะมันต้องเป็นของฉันนะฮะ
แป๊บนึงที่พูดมาไม่ได้ขิงเลย3 นาทีเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
พูดตรงๆว่าผมเล่นกีฬาไม่เป็นแต่สีดำชนะแน่นอนเพราะมีโค้ชเป็นผมนะครับผม ถ้าบอลมี11คนใช่ไหมกองหน้าผม10คนอ่ะผมพูดเลย จริงกองหลังไม่ต้องนะ บุกอย่างเดียว
ดูหน้านานนี้ด้วยนานนี้บอกว่าถึงคิวกูยัง
เอาโอเคไปเราไปแล้วดีกว่าเราไปแล้วดีกว่า
โอเคโอเค เอาละ
เพลินไปหน่อย
ลูกกูดูแลมาเอง
ครับผม
ไปแล้วครับ
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ก่อน insert ก่อน
ขอตรงกลางอีกทีครับ
ตรงกลางครับตรงกลาง
พี่ได้ยกเลย
นานนี้
ตรงกลางแมสสีขาว
กูดูแลมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยนันนี้ด้วยเหรอ
ใช่นานนี้ด้วย
ขอบคุณครับโอเคครับหนึ่งสองหนึ่งสอง ครับ
เอาจริงนะอาทิตย์นี้กูอยู่แต่วันเกิดหมดเลย
เอาฉันกดผิดแป๊บนึงนะ
ครับผม
กดเป็นวิดีโอเฉย